สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านผู้ที่ติดตามมาอยู่ เจ็ดเก้าเก้า ทำนายทายทักนะคะ คราวนี้ก็มาทำนายดวงชะตาเกี่ยวกับ ดวงชะตาของ สิบสอง ราศีนะคะ เกี่ยวกับสถานการณ์ความกดดันและทางเลือกนะคะ สำหรับการทำคลิปนี้ค่อนข้างจะเคร่งเครียดหน่อยนะคะ เป็นเรื่องของความกดดันนะคะ มันเป็นคลิปที่เชื่อมโยงกับความสัมพันธ์และความขัดแย้งในหมวดหัวข้อที่สี่นะคะสำหรับท่านสมาชิกที่ติดตามกันอยู่แล้วนะคะ คลิปนี้จะเป็นความกดดันนะคะ ก็ไม่ได้ทำบ่อยนะคะสำหรับความเครียดต่างๆเนี่ย นะคะ มาดูซิว่าความกดดันของชาวราศีตุลจะเป็นอย่างไรในช่วงนี้นะคะ ชาวราศีตุลคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ ราศีนี้จะเป็นธาตุลม เหมือนเดิมนะคะ ลัคนาราศีดูได้หมด นะคะ แม้กระทั่งคนที่มีวันที่เกิดไม่แน่นอนนะ ไม่รู้คุณเกิดวันที่เท่าไหร่ แต่คุณเกิดอยู่ในช่วงของเดือนตุลาคม คุณยึดชาวตุลได้เลยนะคะ สำหรับการดูของ MAYU เจ็ดเก้าเก้า ไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องเคร่งเครียด ดูแบบสบายๆ เป็นการทำนายโดยรวมๆ บางท่านอาจจะไม่มีปัญหา แต่ว่าอยากมาดู หรือไม่มีความเครียดอะไร แต่อยากมาดูเฉยๆ ดูเป็นแนว ดูเพลิดเพลินไป นะคะ ก็อย่า อย่าเก็บเอาไปคิดนะคะ เจอเรื่องราวดีๆ หรือคลายเครียด หรือ หรือไม่ หรือเขาเรียกว่าคลายความกดดันของคุณได้ มันก็เป็นเรื่องที่ดี หรือเป็นแนวทาง นะคะ ที่จะปลดล็อก พวกความกดดันต่างๆนี้ได้ ก็ สบายใจไป นะคะ นะ มายูเจ็ดเก้ามีให้คุณเลือกนะ แนวทาง ของความกดดัน นะว่าจะมันจะเป็นอย่างไรของแต่ละท่าน ถึงแม้ว่ามันจะเป็นการทำนายโดยรวมๆก็ตาม แต่สิ่งที่คุณเลือกนี่คือคือตัวของคุณเอง นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมีกองที่หนึ่งไว้ให้ อันนี้กองที่สองมองเห็นนะคะ อันนี้คือกองที่สามนะคะ หรือได้ยินฟังเสียงเอาก็ได้ หนึ่ง สอง สาม คุณก็เลือกเอา นะคะ ดูไปก่อน ดูไกด์ก่อน ไกด์นี่จะเหมือนเหมือนกัน คล้ายๆกัน แต่แนวทางการเลือกของคนจะต่างกัน นะหรือใครอยากดูแค่ไกด์ไปเนี่ย คุณไม่ต้องเลือกก็ได้นะคะ เรามาดูซิว่าความกดดันของชาวตุลจะเป็นอย่างไร ตุลธาตุลมเนี่ยจะเป็นอย่างไร ความกดดันของชาวตุลนี่จริงๆถือว่านะ ถือว่าไม่ใช่เรื่อง กดดันอะไรมากมายนักนะ มัน มัน มันเป็นเรื่อง เอ่อ ซอฟต์ๆในเรื่องของความกดดัน กดดันว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่แบบ ยอมเขาเกินไป เสียสละ นะเพราะว่าคุณเต็มใจอ่ะนะแต่ว่าก็ยังมีแบบบางครั้งก็มันก็ท้อ นะไม่เมื่ออุปถัมภ์หรือบางหรือบางท่านตกอยู่ในสถานะของ เป็นผู้อุปถัมภ์คนอื่น นะคะหรืออุปถัมภ์คนรัก นะดูแลรับผิดชอบครอบครัว นะคะแต่ว่าก็ไม่ได้หวังสิ่งอะไรตอบแทนเพราะว่าเต็มใจอ่ะ ช่วยเหลือ ช่วยเหลือเขา อ่าแม้กระทั่งตกอยู่ในสภาวะคนกำลังที่จะมีบุตรหรือจะต้อง มีลูกขึ้นมาเนี่ยต้องรับผิดชอบหรือการสร้างครอบครัวก็ได้ นะคะ แต่กลับมามองตัวเองเนี่ยมันเป็นในลักษณะของเตี้ยอุ้มค่อมแล้วนะก็คือตัวเองก็ไม่ไหวแล้วตอนเนี้ย สภาวะการเงินหรือความเป็นอยู่เดี๋ยวนี้มันรู้สึกอัตคัด บางครั้งก็อยากจะ แบบลด หรือว่า ผ่อน ลงบ้างในการที่จะต้องรับผิดชอบหรือการที่ต้องเป็นอุปถัมภ์ นะหรือการช่วยเหลือ นะคะ นะคะหรือการงานที่คุณรับผิดชอบมากมายก่ายกองอยู่คนเดียวนะหรือเป็นหัวหน้าครอบครัวก็ว่าได้ แต่ช่วงนี้รู้สึกมันอัตคัดหรือบางท่านหนักๆเข้านะเคร่งเครียดเรื่องเกี่ยวกับโรคอ้วนของตัวเองนี่แหละ รู้สึกมันอ้วนเกินไปหรือเปล่าช่วงนี้เฮ้ยรู้สึกพุงขึ้นแล้วนะเอ้ยต้องลดแล้วอะไรประมาณนี้เป็นเรื่องที่แบบ เอ่อเป็นเรื่องที่แบบว่าสุขภาพของตัวเองนะคะ นะคะ รู้สึกว่าดูหุ่นดูรูปร่างของตัวเองรู้สึกมันห่อเหี่ยว <laughs> มันไม่เหมือนเดิมอ่ะอ่าการกินน่ะนะ บางทีก็เกี่ยวกับโรคประจำตัวโรคอ้วนโรคอะไรหรือหรือน้ำหนักเพิ่มผิดปกตินะคะมันเป็นอย่างนั้น รู้สึกว่าไม่ค่อยจะ แฮปปี้กับรูปร่างของตัวเองเท่าไหร่ในบางท่านนะคะมันรู้สึกว่าผิดปกติไปแล้ว จากเคยที่มีรูปร่างที่ดีเกิดจากการเคยที่มีอะไรที่มัน perfect รูปร่างดีน่ะนะ slender เดี๋ยวนี้รู้สึกว่า อันนี้ก็ออกอันนี้ก็ปิ้น <laughs> มันเป็นอย่างนั้นนะคะบางทีเป็นความเคร่งเครียดหรือกดดันในลักษณะของ soft ๆนะคะหรือเป็นลักษณะของคุณเต็มใจอ่ะคุณรับผิดชอบคุณเป็นดวงอุปถัมภ์เขาเนี่ยบางทีช่วงนี้มันก็นะมันรู้สึกว่ามัน มันดูมองมองตัวเองแล้วมันไม่ไหวนะ นะเป็นลักษณะของอย่างที่บอกแล้วมันอัตคัดแล้วมันจะเป็นตัวเองก็ไม่ไหวยังจะไปดูแลคนอื่นได้ยังไง ลุกขึ้นมาพูดบ้างแต่แต่การที่ตัวเองจะจะพูดอะไรจะทำอะไรก็วิตกกังวลมากกลัวว่ามิตรภาพนี้จะขาดไป กลัวว่า เอ่อเขาจะไม่เหมือนเดิมกลัวว่า ไป อย่างเรื่องงานเนี่ยไปพูดไปคุยหรือว่าไม่ไหวแล้วนะเรื่องงานนี้ก็กลัวว่าตัวเองจะเกิดการที่แบบว่าตกงานหรือว่า ลดผลงานหรืออะไรประมาณนี้มันเลยทำให้คุณสับสนวุ่นวาย นะแล้วมีสิ่งมากมายก่ายกองที่ต้องคิด นะแต่คุณต้องการความสุขแล้วคุณยอมอ่ะคุณยอมที่จะอยู่ในสภาพที่แบบ ดวงอุปถัมภ์หรือว่า บุตรนี่แหละหรือบุตรหรืองานรับผิดชอบเนี่ยนะคะ นะคะหรือต้องการการเงินที่มาจาก มันวุ่นวายมันคิดหลายเรื่องหลายราวนะสำหรับ เรื่องราวต่างๆมากมากมายสำหรับชาวตุลที่เป็นแรงกดดันอยู่บางทีก็เหนื่อยนะ เหนื่อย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 เหมือนกัน กับตัวเองที่ยอมอะยอมที่จะเป็นแบบนี้แหละเออ นะคะ นะคะแต่คุณก็นะ ความกดดันของคุณสามารถที่จะผ่อนคลายลงลงได้เพราะว่าคุณต้องยอมรับความเป็นจริง สิ่งที่จะเปลี่ยนไปนะ คุณต้องประคับประคองให้ได้ในลักษณะของการที่พยายามจะพูดคุย นะประคาพยายามที่จะ ดูแลไปอย่างแบบเรื่อยๆอ่ะนะ ต้อง พูดคุยในลักษณะของความเป็นอยู่ทุกวันนี้นะคะทุกวันนี้มันเป็นอย่างไรคือยอมที่จะพูดในสิ่งที่มันเป็นความจริง ดูแลได้ไหม นะหรือว่า ต้องลด ลดหุ่นละอะไรประมาณนี้นะ หรือว่า ต้องดูแลสุขภาพถ้าเกิดมันเป็นโรคอ้วนหรือว่าดูแลบุตรที่จะเกิดขึ้นนะคะหรือว่าจะต้องให้เขารับผิดชอบเรา นะบางที สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย นะ ทำให้คุณไม่ค่อยกล้าที่จะเผชิญกับมันว่างั้นเถอะนะคุณอึดอัดกดดันนะไม่กล้าที่จะเผชิญคุณลุกขึ้นมาพูดกับเขามาคุยกันนะคะสิ่งที่คุณจะได้รับก็คือคุณอาจจะได้ สิ่งที่ดีตอบรับก็ได้เขาสามารถที่จะเข้าใจคุณก็ได้นะคะเพราะว่า อยู่ที่ตัวคุณจะต้องทางเลือก นะเพราะสิ่งที่คุณต้องการคุณต้องการความสุขคุณต้องการมิตรภาพคุณต้องการให้เขาแบบเข้าอกเข้าใจคุณมากขึ้นนะแม้ว่าตอนนี้คุณอาจจะอยากให้ทุกอย่างมันดีขึ้นนะคะ การเอาอกเอาใจคนรักหรือการรับผิดชอบงานนี่คุณก็อย่าไปหักโหมเกินกำลังหรือการอุปถัมภ์ค้ำชูเขาเนี่ยคุณอาจจะแบบ ลดลงบ้างอะไรประมาณลดลงแล้วก็มาพูดจากันเรื่อง หลายๆด้านที่มันเกิดสภาวะที่อัตคัดหรือ บางท่านนะอาจจะ ถ้ามองในความรักอีกอย่างหนึ่งก็คือ ที่ทำทุกวันนี้นะมันไม่รู้มันรักกันหรือเปล่ามันแค่อยากจะดูแลครอบครัว นะ มีความรับผิดชอบครอบครัวนะมันเป็นอย่างนั้นนะชาวตุลนะเพราะว่าดวงอุปถัมภ์เนี่ยถ้ามองแล้วรักไม่รักรักหรือไม่รักไม่รู้แต่รู้แต่ว่าฉันต้องดูแล แต่บางครั้งเวลาจะพูดอะไรแต่ละอย่างรู้สึก แคร์แคร์เหลือเกินนะ นะคะเป็นกังวล นะ แต่ความสุขที่คุณจะได้รับถ้าคุณพูดคุณเจรจามันจะเกิดสภาวะที่แบบว่า มันอาจจะไม่ไม่ได้ร้ายแรงอย่างที่คุณคิดนะคะเพราะนั้นไม่ต้องกังวลนะคะคุณสามารถที่จะคุยได้ไปตกลงได้อ่านะคะแล้วคุณจะมีความสุขนะคะ นะแม้กระทั่งคนที่มีปัญหากันเนี่ยนะ นะคะมันจะถึงแม้จะผิดหวังกับสิ่งที่ตอบสนองก็ตามแต่ มันจะเป็นช่วงหนึ่งแล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะถ้าคุณได้มีโอกาสได้พูดคุยหรือ เจรจาหรือ ยอมรับกับความเป็นจริงทุกวันนี้คุยคุยกับความเป็นอยู่ทุกวันนี้สมมติว่าเอาตอนนี้มันอัตคัดนะเศรษฐกิจไม่ดีนะ นะขอผ่อนปรนหรือขออะไรอารมณ์อร่วยอะไรประมาณนี้นะ คุณอาจจะได้รับความเห็นอกเห็นใจอยู่ซึ่งคุณคิดว่ามันเป็นกังวลสำหรับคุณนะ นะแต่ว่า คุณจะได้รับ ผลตอบ ตอบรับคุณนะในลักษณะที่ไปใน ในลักษณะที่ดีอยู่นะคะเพราะฉะนั้นคุณอย่าไปกังวลมากนัก นะถึงแม้จะมีเรื่องราวต่างๆก็ตามนะคะ ผิดหวังบ้างอยู่ก็ตามสับสนกับการที่จะพูดดีไหม ยอมรับการเปลี่ยนแปลงไหม อ่ายอมรับการเปลี่ยนแปลงถนอมน้ำใจกัน อ่าเอาอกเอาใจกันแบบ แบบในลักษณะที่ไม่จำเป็นจะต้อง support อะไรมากมายให้เขาเข้าใจในสิ่งที่เป็นนะหรือบางท่านนะ อ่าเป็นลักษณะคือยอมรับ นะบางท่านอาจจะยอมรับอาจจะมีงานแต่งงานเกิดขึ้นกับคนที่มีบุตรนี้ก็ได้ นะแล้วจะมีความสุข นะถึงแม้ว่าจะอาจจะมีผิดหวังอยู่บ้างอาจจะเป็นเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นคุณเลือกหรือชาวตุลบางท่านไม่อยากเลือกก็ได้นะ ก็รู้อยู่แล้วนี่นะ คุณไม่อยากเลือกก็ได้แนวทางของคุณแต่ถ้าท่านอยากเลือกท่านก็เลือก ในกองที่หนึ่งนะนี่คือกองที่หนึ่ง สองสาม ทุกทุกกองนะจะออกมาแนวแนวแนวโน้มคล้ายๆกัน แต่ว่าความเป็นไปแนวทางเลือกของคุณ อาจจะหนักเบาหรือว่าดีไม่ดีก็แล้วแต่ตัวท่านเลือกนะคะเพราะฉะนั้นนะเดี๋ยวเรามาเลือกกันนะสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะเลือกได้หรือยังคะอ่ะตั้งจิตอธิษฐานนะคะ นะหนึ่งสองสามนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ เรามาดูกันว่า ความกดดันของคุณจะเป็นอย่างไรมันจะผ่อนคลายลงไหมบางท่านนี่กดดันเรื่องการใช้จ่าย ประหยัดอดออมนะอย่างที่บอกนะกระเม็ดกระแหม่รู้สึกว่าอัตคัดเศรษฐกิจไม่ค่อยดี อืมมัวแต่เกรงอกเกรงใจเสียสละดูแลรับผิดชอบอุปถัมภ์ อืม ช่วยเหลือเขาโดยที่ไม่ได้หวังอะไรตอบแทน อ่ะ เนี่ยประหยัดอดออมถ้าคุณประหยัดอดอดออมคุณพูดกับเขาบางบางท่านนะเป็นดวงอุปถัมภ์หรือ ค้ำชูเนี่ยหรือตัวคุณเองเป็นดวงที่ให้เขาอุปถัมภ์คุณนะ ในสภาพของลักษณะของมือที่สามหรือเป็น มือที่สามหรือบ้านอีกบ้านหนึ่งนะอ่ะ ก็ได้นะคะมีความรู้สึกว่าเออ การดูแลรับผิดชอบน้อยไปไหม รู้สึกว่ามันไม่เหมือนเดิม อ่า มันเป็นอย่างนั้นนะคะ เพราะนั้นได้พูดได้จากันนะ นะคะ บางทีก็หันมาเอาอกเอาใจคนรักบ้างนะ ถ้ามองในลักษณะของความรัก หรือประหยัดอดออมให้มากขึ้นนะคะ คุณอาจจะได้รับสิ่งตอบแทนที่ดีๆ อ่า อาจจะไม่ได้เป็นรูปแบบเงิน อาจจะได้รูปแบบของมีของฝากของขวัญมาให้คุณก็ได้ ในลักษณะที่แบบว่า เอ่อ เรื่อง กำลังใจในลักษณะของบุตร ในกรณีที่บุคคลมีบุตรขึ้นมานะคะ นะคะ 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 แน่นอนนะ คนเลือกกองที่หนึ่งอาจจะอยู่ในสภาวะของ อีกบ้านหนึ่ง หรือเป็นมือที่สาม หรือคุณตกอยู่ในสภาวะคุณต้องรับผิดชอบอุปถัมภ์มือที่สาม นะ คุณต้องพูดจากับเขาว่านะ ช่วงนี้ต้องประหยัดแล้วนะ ช่วงนี้ต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้แล้วนะ หรือเรื่องหน้าที่การงานก็ตามสองจิตสองใจว่า จะพูดเรื่องความรับผิดชอบงานนี้ได้ไหม มันเยอะเกินไปที่คุณแบกไว้เนี่ย คุณพูดคุณมีโอกาสที่จะแบ่งเบาภาระคุณไป นะคะ ถึงแม้ว่าคุณอาจจะไม่มั่นใจ นะ อาจจะ อาจจะเป็นในลักษณะของ กลัวคู่แข่งในเรื่องของหน้าที่การงานธุรกิจเนี่ยก็ได้นะคะ หน้าที่ความในเรื่องของการลงทุนน่ะ การลงทุนใหม่เนี่ย ยังไม่แน่ใจว่าจะทำดีหรือไม่เนี่ยสำหรับคนเลือกเนี่ย คุณก็มีโอกาสที่จะ ลงทุนได้หรือธุรกิจกิจการของคุณสามารถที่จะประคับประคองไปได้เรื่อยๆอยู่นะคะ แต่คุณต้องอดทนให้มันผ่านช่วงนี้ไป แล้วคุณก็จะความกดดันของคุณจะผ่อนผ่อนลงอยู่นะคะ คุณจะได้ มีลูกค้าเพิ่มขึ้นหรือการลงทุนกิจการของคุณจะดีค่อยๆดีขึ้นนะคะ มีหลายๆสิ่งมากมายที่คุณต้องจัดการ นะคะ ถือว่าดีอยู่นะคะ กองที่หนึ่งความกดดันมีโอกาส ผ่อนผ่อนเขาเรียกว่าดีขึ้นอยู่นะคะ นะคะ นะคะ หรือมีโอกาสที่จะ ฟื้นฟูบางสิ่งบางอย่าง มีโอกาสที่จะตกลงกันได้ เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดี ความเข้าอกเข้าใจกันนะคะ นะคะสำหรับกองที่หนึ่งประหยัดหน่อย แล้วคุณก็จะมีความสุข นะคะ บางท่านอาจจะพบกับความรักหรือมิตรภาพเข้ามาสำหรับคนที่ไม่มี <laughs> มองเรื่องความรักนะ ไปดูนะคะสำหรับความรักของมายูเจ็ดเก้าทำในข้อสองข้อสาม ลืมบอกไปอยู่ในลิงก์ข้างล่างก็มีนะคะสำหรับดวงทั่วไปหรือแบบ ความกดดันในคลิปเก่านะคลิปเดิมนะลองไปดูเป็นแนวไปนะคะ หรือบางท่านอยากจะดู แบบสิบสองนักษัตรหาไม่เจอก็ถามมานะสิบสองนักษัตรเดี๋ยวจะทำทีหลังนะคะ ยังไม่ได้ทำนานแล้วด้วย นะคะ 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 ความสับสนวุ่นวายจะค่อยๆคลี่คลายไปนะคะ อืม ถึงแม้ว่าช่วงนี้อาจจะคิดไม่ตกเรื่องมือที่สามหรือหรือบ้านอีกบ้านหนึ่งอ่ะหรือความรักที่อีกเป็นความรักหนึ่งน่ะ นะคะความเจ้าชู้ก็มีนะชาวตุลนะบางท่านก็เจ้าชู้ไม่ยอม มันแหละมันเลยเป็นปัญหาสำหรับคุณเนี่ยคุณอยากจะ พูดให้เขาเข้าใจเนี่ยในกรณีที่บางท่านเป็นดวงอุปถัมภ์เขาอยู่มันเป็นอย่างนั้น นะคะ นะคะ ทีนี้มาดูคนที่เลือกในกองที่สองบ้างเป็นอย่างไรความกดดันของคุณ นะคุณก็นะ อืม สบายสบายนะถึงจะหงุดหงิดอยู่บ้างอะนะคะถึงจะไม่สบอารมณ์อยู่บ้างกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวเองเนี่ยแหละอย่างเช่นการมีบุตรเนี่ยหรือรูปร่างตัวเองมันเปลี่ยนไปเนี่ย นะคะหรือยอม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 มาก อืมเสียสละมากอุปถัมภ์เนี่ยบางทีก็โมโหเหมือนกันไม่รู้จะเอาใจยังไงถูกเนี่ยมันทำให้คุณกดดันเพราะฉะนั้นคุณลุกขึ้นมาพูดมาเจรจามาตกลงกันด้วยแบบอารมณ์อร่วยค่อยถ้อยทีถ้อยอาศัยค่อยพูดค่อยจา เขาจะเข้าใจคุณอยู่นะคะหรือบางครั้งก็ จะมีอะไรเกิดขึ้นก็ตามคุณก็ปล่อยสบายๆแล้วคุณจะผ่านอุปสรรคนะนะคุณจะลดความกดดันลงนะคะสำหรับ คนเลือกกองที่สอง นะคะแม้กระทั่งเรื่องการรับผิดชอบครอบครัวหรือรับผิดชอบบุตรก็ตาม ให้มันเป็นไปค่อยเป็นค่อยไป นะคะแต่ต้องถนอมน้ำใจกันนะนะคะเอาอกเอาใจกันบ้างนิดนึงนะ แล้วมันจะผ่อนคลายลง มีการพูดคุยกันให้เข้าอกเข้าใจเรื่องความเป็นอยู่เรื่องการอยู่ปัจจุบันนี้มันเป็นยังไงนะคะแล้ว ก็จะมีความสุขแล้วก็จะ ผ่อนคลายเรื่องความกดดันได้นะสำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะคะ ส่วนสถานการณ์ของคนที่เลือกกองที่สามนะ นะคะมีโอกาสที่จะ ตกลงกันได้ดีนะ การอยู่กันเป็นครอบครัวถึงแม้ว่าจะอัตคัดถึงแม้ว่าจะเหมือนกับไม่ได้รักหรือว่าความรับผิดชอบเนี่ย นะ ก็มีการเริ่มต้นที่ดีต่อกันนะถึงแม้ว่าจะ การเริ่มต้นครั้งนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะไปในทิศทางใดก็ตาม แต่ที่แน่ๆมันจะไปทิศทางที่ดีอยู่ นะคะมีการตกลงกันแม้กระทั่งการไปเจรจาเรื่องเงินการไปเจรจาเรื่องบุตรที่จะเกิดขึ้นเจรจาเรื่องจะแต่งงานการมีครอบครัวหรือความรัก นะ ที่มันแบบอุปถัมภ์นี่แหละดวงดวงคุณอุปถัมภ์หรือมีคนอื่นอุปถัมภ์ก็ตามเนี่ยนะมาพูดคุยกันได้ข้อตกลงที่ดีเข้าอกเข้าใจกัน นะคะ ความกดดันก็จะผ่อนคลายลงนะคะมันจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีถ้ารู้จักทนุถนอมน้ำใจกัน นะไปกันแบบ เอาอกเอาใจกันมากขึ้น พยายามเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ แล้วคุณก็จะพบเจอสิ่งดีๆนะ การคือแรงกดดันเนี่ยมันจะน้อยลง นะคะ นะคะ แล้วก็ ใส่ใจกันนะ ยอมรับกับความเป็นอยู่ปัจจุบันนี้ให้ได้นะคะ แต่ว่าชาวตุลนะคะ มีสิ่งหนึ่งก็คือความจริงที่มันเผชิญอยู่อย่างจริงๆนี่ก็คือ คุณก็ยังหาทางออกยากเหมือนกัน เพราะนั้นทานศีลภาวนานะคะ นะคะ ถึงแม้มันจะยากแค่ไหนมันก็จะผ่านไปตามที่คุณเลือกแต่ละข้อนั่นแหละ นะคะ แล้วก็ พยายามมีสติให้มากขึ้น ยอมรับกับความเป็นจริง นะ นะคะ กับสภาวะความเป็นอยู่นะคะ หรือยอมรับ กับ สิ่งที่เกิดขึ้น อย่างที่บอกอ่ะ ยอมรับนะ เพราะคุณ อ่า อย่างเช่น อย่างที่บอกไปนะ ความกดดันในลักษณะของเสียสละดูแลรับผิดชอบดวงอุปถัมภ์เกรงอกเกรงใจ นะคะ กลัวเขาจะเสียอกเสียใจ หรือการช่วยเหลือบุตร หรือต้องรับเลี้ยงดู นะคะ มันเป็นอย่างนั้นนะคะ มันเหนื่อยอยู่นะ จิตใจห่อเหี่ยว ไม่รู้อยู่เพื่ออะไรอ่ะ บางทีนะ ไม่รู้ทำเพื่ออะไรอ่ะ มันเป็นอย่างนั้นชาวตุล นะคะ บางทีก็กังวล แต่สิ่งที่คุณกังวลก็ตาม มันสามารถที่จะคลี่คลายไป ทั้งหมดทั้งมวลจะผ่านพ้นไปตามที่คุณเลือกนะคะ ก็จะมีความสุขอยู่ แรงกดความกดดันก็จะผ่อนคลายลงอยู่นะคะ โอเคนะคะ สำหรับชาวตุล นะคะ ความกดดันและทางเลือกของชาวตุลนะ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ท่านไหนไม่ชอบผ่านไปนะคะ อย่าซีเรียสกับการดูนะคะ นะคะ ส่วนคนที่ชอบกันเหมือนเดิมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันต่อนะคะ จะได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ท่านได้เช็คดวงอีกในคราวต่อไปนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ